สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีปีใหม่น้ำเด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ พี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีค่ะ เป็นวันที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ พี่น้องที่ผ่านๆมาก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าในปีใหม่นี้นะคะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ พี่น้องปราศจากโรคภัยเนาะค่ะลำลำเรื่อยๆตลอดไปเฮ็ดอีหยังก็สมปรารถนาเด้อค่ะ พี่น้องคลิปนี้มาอวยพรปีใหม่ให้นำค่ะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกเริ่มของปีต่อไปให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อค่ะ พี่น้องก่อนสิกินก็บ่มีหยังหลายค่ะก็ฝากขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามา ตลอดปีที่ผ่านมาค่ะ พี่น้องเป็นเพื่อนที่ดีให้กันเสมอเป็นกัลยาณมิตรให้กันเนาะค่ะพี่น้องจะเอิ้นผิดเอิ้นถือก็จะว่ากันเด้อค่ะ เป็นหมู่เป็นพวกเป็นอิหยังต่อกันดีๆตลอดมานะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามากินตำค่ะ ตำหนูสะเพาะเอิ้นว่าตำมั่วนะคะก็จะมีใส่แน่มีสะไบนางมีปลาหมึกมีทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องตำใส่บักแตงแล้วก็จะมีข้าวปุ้นอยู่หน่อยนึงค่ะเอามากินกับนะคะพี่น้อง โศกๆมันๆทุกคนเด้อค่ะภายในปีใหม่นี้ค่ะปลอด เอาละค่ะมากินกันเลยจ้าแซ่บๆค่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำมันยั่วๆ ก็จะมี รสชาตินี่เผ็ดอีหลีค่ะพี่น้องมีไส้ตันนำเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักกะสิมีนี่นะคะพี่น้อง ผักกาดขาวกะหล่ำปี ผักกาดหินค่ะ เป็นจังไดปีใหม่กับบ้านกับซองกัน ผู้ใดบ่ทันได้กลับมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน ไปเติมกำลังใจเนาะค่ะ บ้านเฮา ลูกเต้าพ่อแม่ค่อยถา หนูกำพันให้กลับอยู่หนูว่าหลังปีใหม่ล่ะ เพิ่นถ้าจับลงมาเบิดก่อนกับประมาณพฤษภาหนูค่อยสิได้เมื่อค่ะ ปลาหมึกค่ะ สะไบนางค่ะพี่น้อง ปลาหมึกค่ะ วันนี้พามากินข้างนอกค่ะสวนหมกพริกค่ะ ผักกาดหินป่าแล้วปลูกไว้ เพาะไว้พี่น้อง หลายหลาย นี่ค่ะ ช่วงวันหยุดนี่ค่ะพี่น้อง ถนนในกรุงเทพโล่งโล่ง ปีใหม่ก็ยังหน้าเก่าอยู่เลยค่ะพี่น้อง บ่มักแต่งหน้าจะได้ก็จังสันอยู่คือเก่า เป็นคนบ่มักสวยมักงามเป็นแม่หญิงอีหยังบ่ค่ะ ผักกระหินพี่น้องหินอีหลี ปลาหมึกค่ะ กระเด็น กลับบ้านเฮาไปเติมแรงใจ กลับลงมาสู่งานต่อพี่น้อง สงกรานต์เขาถึงเมื่อไหม ตำแบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบได้พี่น้องหนูก็สิบ่ฮู้ว่าเอิ้นตำอีหยังแต่หนูใส่ไส้ตันใส่สะไบนางแล้วก็ใส่ ปลาหมึกค่ะ ใส่บักหุ่งแทนบักแตง แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่บักแตงแทนบักหุ่งค่ะ <laughs> ขอโทษหลายๆบอกผิด ผักหนูนี่สิบ่ค่อยมีผักแปลกๆนะพี่น้อง มันหายากค่ะ มันออกไปยากนำ บ้านอยู่ไกล ไปละค่ะพี่น้อง